สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาอีกครั้งกับรายการ คุยเฟื่องเมืองปทุม สาระความรู้ดีๆ เพื่อพี่น้องชาวปทุมธานีค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉัน นางสาวชยาภาการจนรัตน์ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงประเด็นฮอตตอนนี้ค่ะ นั่นก็คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่จะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้ค่ะ เรามีประเด็นอะไรจะมาเล่าสู่กันฟังบ้าง มาติดตามฟังกันได้เลยนะคะ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ประกาศยุบสภาในวันที่ 20 มีนาคม 2566 วันถัดมาค่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็ได้ประกาศเคาะวันเลือกตั้งเป็นวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ทำให้ประเทศไทยนะคะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งค่ะ สำหรับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง อาจจะต้องเตรียมตัวและจดโน้ตวันสำคัญลงปฏิทินไว้แล้วนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีธุระไม่ได้อยู่ในภูมิลำเนา หรืออาจจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้ามากกว่าปกติ โดยวันสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้ง 2566 ที่จะมาถึง มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 25 มีนาคม ถึงวันที่ 9 เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาของการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าและนอกราชอาณาจักรค่ะ การลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับผู้ที่ติดธุระในวันเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ รวมถึงการลงทะเบียนเลือกตั้งนอกเขตสำหรับผู้ที่ไม่ได้อาศัยอยู่ตามทะเบียนบ้านจริง ทำได้โดยการยื่นเรื่องที่สำนักงานเขตที่ว่าการอำเภอช่องทางไปรษณีย์หรือทางออนไลน์ สำหรับการลงทะเบียนเลือกตั้งจากต่างประเทศ ผู้ที่อาศัยอยู่ต่างประเทศสามารถเลือกตั้งจากต่างประเทศได้โดยการลงทะเบียนกับสถานทูตไทยหรือสถานกงสุลประจำประเทศนั้นๆนะคะ โดยการยื่นคำขอลงทะเบียนที่สำนักเขตที่ว่าการอำเภอหรือสถานทูต ยื่นได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ในเวลาราชการนะคะก็คือ 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ ส่วนทางไปรษณีย์จะถือวันประทับตาไปรษณีย์เป็นสำคัญค่ะสำหรับช่องทางออนไลน์นะคะสามารถลงทะเบียนได้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยระบบจะปิดอัตโนมัติในวันที่ 9 เมษายน 2566 เวลาเที่ยงคืนในตามเวลาประเทศไทยนะคะ ถัดมาค่ะในวันที่ 3-7 เมษายน 2566 ที่จะถึงนี้นะคะ เป็นช่วงของการรับสมัครผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อค่ะ สำหรับการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 7 เมษายน 2566 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งกำหนด ในวันรับสมัครเลือกตั้งนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและพรรคการเมือง จะเสนอชื่อบุคคลที่เห็นสมควรให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในนามพรรคการเมืองนั้นไว้ในบัญชี 3 รายชื่อ ในวันที่ 4-7 เมษายน 2566 โดยในวันที่ 4-6 เมษายน 2566 จะกำหนดรับสมัครตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ส่วนวันที่ 7 เมษายน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 นาฬิกาตรง ณ ห้องบางกอก อาคารไอวราวัฒน์พัฒนา ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับในพื้นที่ปทุมธานีนะคะ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 1-7 จังหวัดปทุมธานีนะคะ ได้ออกประกาศผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขต เรื่องการกำหนดสถานที่รับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งออกมาแล้วนะคะ ก็คือมีการรับสมัครในวันที่ 3 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 7 เมษายน 2566 ณ อาคารวิทยาบริการ วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีค่ะ สำหรับผู้ใดที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สามารถนำเอกสารหลักฐานที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดมายื่นต่อผู้อำนวยการเลือกตั้งได้ด้วยตนเอง ภายในระยะเวลาและสถานที่ดังกล่าวค่ะ สำหรับวันสำคัญในเดือนพฤษภาคมนะคะ ในวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ค่ะ จะเป็นวันสุดท้ายที่สามารถเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์และหน่วยเลือกตั้งผ่านเอกสารที่กกต.จัดส่งไปที่เจ้าบ้านนะคะ จะส่งมาถึงบ้านนะคะ ก่อนวันเลือกตั้งประมาณ 20 วันค่ะ หรือทางช่องทางออนไลน์ของสำนักงานกกต.ค่ะ หากพบว่าตนเองหรือคนอื่นที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของตน ไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือเจ้าของบ้านเห็นว่ามีชื่อบุคคลอื่นที่อยู่ในทะเบียนบ้านของตน โดยที่บุคคลนั้นไม่ได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านจริงๆ สามารถยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น เพื่อให้เพิ่มหรือถอนชื่อนั้นได้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าและวันเลือกตั้งสำหรับผู้พิการหรือผู้สูงอายุค่ะ สำหรับผู้พิการหรือผู้สูงอายุนะคะ สามารถลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งกลางสำหรับผู้พิการโดยเฉพาะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาตรงถึง 17.00 น.นะคะ และสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยให้ช่วยอำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ เช่น ขอบัตรทาบให้ผู้พิการทางสายตา โดยทั่วไปผู้พิการจะต้องออกเสียงด้วยตนเอง แต่หากลักษณะทางกายภาพไม่สามารถทำเครื่องหมายออกเสียงเลือกตั้งได้ สามารถให้บุคคลอื่นหรือเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยทำเครื่องหมายแทนได้ค่ะ ถือว่าเป็นการลงคะแนนโดยตรงและเป็นความลับตามกฎหมายด้วยค่ะ สำหรับผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตและนอกเขตเลือกตั้ง สามารถลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งกลางในเขตหรือนอกเขตเลือกตั้งตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ สามารถแจ้งเหตุได้ล่วงหน้า 7 วันและหลังเลือกตั้ง 7 วัน ก็คือในช่วงวันที่ 7 ถึง 13 พฤษภาคม 2566 และวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 21 พฤษภาคม 2566 หากท่านติดภารกิจไม่สามารถไปเลือกตั้งได้จริงๆนะคะ สามารถทำหนังสือยื่นต่อนายทะเบียนที่ว่าการเขตหรืออำเภอ โดยสามารถไปด้วยตนเอง หรือมอบหมายผู้อื่นไปแทน อีกทางเลือกนะคะก็คือส่งไปรษณีย์หรือผ่านช่องทางออนไลน์ โดยต้องทำการภายใน 7 วันก่อนการเลือกตั้ง หรือ 7 วันหลังการเลือกตั้ง ที่จำง่ายๆก็คือหน้า 7 หลัง 7 นั่นเองค่ะ ถ้าท่านนะคะไม่แจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายในระยะเวลาดังกล่าว แม้จะไม่เสียสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะคะ แต่อาจเสียสิทธิ์บางประการเป็นระยะเวลา 2 ปี นับจากวันเลือกตั้งที่ไม่ได้ไปค่ะ สิทธิ์ที่เสียไปนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ในการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้ง สิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้ง สิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน สิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งข้าราชการทางการเมือง สิทธิ์ดำรงตำแหน่งเกี่ยวกับการบริหารท้องถิ่นค่ะ สำหรับวันที่พวกเรารอคอยกันมานะคะ ก็คือวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ทางกกต.กำหนดให้เป็นวันเลือกตั้ง ก็จะเข้าคูหาได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา อย่าลืมพกบัตรประชาชน ถึงบัตรจะหมดอายุแล้วนะคะ ก็ยังสามารถใช้ได้ หรือเป็นบัตรเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้ ขอแค่มีรูปและเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เช่นใบขับขี่ พาสปอร์ต หรือบัตรประชาชนอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านแอปพลิเคชันไทย ID ค่ะ แล้วจังหวัดปทุมธานีของเรานะคะ จะสามารถเลือกตั้งสสได้กี่คนในปี 2566 นี้นะคะ มีการแบ่งเขตเลือกตั้ง แล้วก็เขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดเนี่ย ก็มีการคำนวณใหม่ จากเดิมนะคะ จังหวัดปทุมธานีของเรามีแค่ 6 เขต แต่ในปีนี้เพิ่มมาอีก 1 เขตแล้วนะคะ เป็นปีนี้เราจะได้มีเขตเลือกตั้งทั้งหมด 7 เขตค่ะ โดยการคำนวณใหม่นี้นะคะ เขาก็จะยึดตามจำนวนราษฎรสัญชาติไทยทั่วราชอาณาจักรค่ะ โดยเขาใช้ข้อมูลเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ ว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น 65,106,581 คน มีจำนวนราษฎรโดยเฉลี่ย 162,766 คน ต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 1 คน ทำให้จังหวัดปทุมธานีของเรานะคะ มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งสิ้น 7 คนค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาบอกแผนที่การแบ่งเขตเลือกตั้งสสจังหวัดปทุมธานีนะคะ มาเริ่มที่เขตแรกนะคะ เขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอลาดหลุมแก้ว อำเภอสามโคก อำเภอเมืองปทุมธานี เฉพาะตำบลบ้านฉาง ตำบลบ้านหลวง และตำบลบ้างเดื่อค่ะ เขตเลือกตั้งที่ 2 ในพื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานี ยกเว้นตำบลบ้างฉาง ตำบลบางหลวง ตำบลบางเดื่อ และตำบลสวนพริกไทยค่ะ สำหรับเขตเลือกตั้งที่ 3 อำเภอคลองหลวง เฉพาะเทศบาลเมืองท่าโขลงและตำบลคลองสามค่ะ เขตเลือกตั้งที่ 4 อำเภอธัญบุรี เฉพาะตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอคลองหลวง เฉพาะเทศบาลเมืองคลองหลวง และอำเภอเมืองปทุมธานี เฉพาะตำบลสวนพริกไทยค่ะ เขตเลือกตั้งที่ 5 อำเภอคลองหลวง เฉพาะตำบลคลอง 4 ตำบลคลอง 5 ตำบลคลอง 6 และตำบลคลอง 7 อำเภอธัญบุรี เฉพาะตำบลบึงยี่โถ ตำบลรังสิต และตำบลลำผักกูด อำเภอหนองเสือ เฉพาะตำบลบึงชำอ้อ ตำบลบึงกาสาม และตำบลนพรัตน์ค่ะ เขตเลือกตั้งที่ 6 อำเภอลำลูกกา เฉพาะตำบลคูคต และตำบลลาดสวายค่ะ เขตสุดท้ายนะคะ เขตเลือกตั้งที่ 7 อำเภอหนองเสือ เฉพาะตำบลบึงบอน ตำบลบึงบา ตำบลหนองสามวัง และตำบลศาลาครุค่ะ อำเภอธัญบุรี เฉพาะตำบลบึงสนั่น และตำบลบึงน้ำรัก อำเภอลำลูกกา เฉพาะตำบลบึงคำพร้อย ตำบลลำลูกกา ตำบลบึงทองหลาง ตำบลลำไทร ตำบลบึงคอไห และตำบลพืชอุดมค่ะ ซึ่งการแบ่งเขตทั้ง 7 เขตนะคะ ก็เป็นไปตามประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และจำนวนเขตเลือกตั้ง และท้องที่ที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งของจังหวัดปทุมธานี โดยประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 ค่ะ สำหรับคำถามยอดฮิตที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือการเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักร ซึ่งทางกกต.นะคะ ก็ได้ประกาศตั้งแต่เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2566 เป็นต้นมานะคะ ทำให้สายด่วน 1444 หรือว่าศูนย์ปฏิบัติการสายด่วนเลือกตั้งของสำนักงานกกต.ตอบคำถามแทบไม่ไหวเลยค่ะ เนื่องจากมีประชาชนโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งล่วงหน้าจำนวนมากนะคะ ในวันนี้เราก็จะนำคำถามฮิตๆบางคำถามนะคะ ที่ชาวปทุมธานีก็ถามเข้ามาเหมือนกันมาตอบให้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 แต่เมื่อเสร็จสิ้นระบบกลับแสดงผลเป็นวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 สรุปแล้วต้องไปเลือกตั้งวันไหนกันแน่ คำตอบนะคะ ไปเลือกตั้งล่วงหน้ามีแค่วันที่ 7 พฤษภาคม 2566 วันเดียวเท่านั้นค่ะ สำหรับประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตไปแล้ว แล้วพบว่าระบบแสดงผลในหน้าจอสุดท้าย ขึ้นเป็นวันที่ 14 พฤษภาคม ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เนื่องจากเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จสิ้น ระบบจะแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับรายชื่อผู้ลงทะเบียน โดยส่วนแรกจะระบุถึงวันเลือกตั้งก็คือวันที่ 14 พฤษภาคม แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลต่อด้วยจังหวัด ต่อด้วยหน่วยเลือกตั้งของผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ จากนั้นในส่วนที่ 2 จึงจะเป็นการแจ้งรายละเอียดสถานที่เลือกตั้ง ที่เราลงทะเบียนไปเลือกล่วงหน้า ได้แก่จังหวัด สถานที่ และวันที่ที่จะไปใช้สิทธิ์ ซึ่งก็คือวันที่ 7 พฤษภาคมนั่นเองค่ะ และเมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถโหลดเอกสารบนหน้าเว็บ เพื่อปริ้นเก็บไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้ ใช้เป็นหลักฐานในการแสดงหน้าคูหาในวันเลือกตั้งล่วงหน้าได้เลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ รหัสประจำบ้านคืออะไร ดูได้จากที่ไหน คำตอบก็คือเปิดดูได้ในสมุดทะเบียนบ้านได้เลยค่ะ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ ข้อมูลของเราที่จำเป็นต้องกรอกบนเว็บไซต์ก็คือ รหัสประจำบ้าน แล้วรหัสประจำบ้านก็คือเลขรหัส 11 หลัก ที่แสดงถึงการถือครองที่อยู่อาศัยอย่างถูกต้องตามกฎหมายของเจ้าของบ้าน และสมาชิกรายอื่นๆภายในครอบครัว โดยรหัสประจำบ้านจะระบุอยู่ในสมุดทะเบียนบ้าน ทุกๆหน้าเราสามารถไปเปิดดูและนำมากรอกได้เลยค่ะ ในกรณีที่ไม่มีทะเบียนบ้านแล้ว หรือว่าไม่มีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่กับตัว เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Thai ID ซึ่งเป็นแอปของทางรัฐบาลนะคะ เพื่อเข้าไปใช้เมนูดูทะเบียนบ้านและดูรหัสประจำบ้านได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตไปแล้ว เปลี่ยนใจอยากเลือกตั้งวันจริงในวันที่ 14 พฤษภาคมได้ไหม คำตอบก็คือได้นะคะ แต่ต้องยื่นคำขอภายใน 30 วันก่อนวันเลือกตั้ง ซึ่งก็คือภายในวันที่ 12 เมษายน 2566 เพราะวันที่ 13 ถึง 14 เมษายนเป็นวันหยุดราชการนะคะ ท่านสามารถเปลี่ยนวันเลือกตั้งได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ไปเปลี่ยนที่สำนักงานเขต สำนักทะเบียนท้องถิ่น เช่น เทศบาล อบต. ในภูมิลำเนาที่เรามีทะเบียนบ้านอยู่ได้เลยค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ถ้าไปเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต ต้องเลือกสสตามเขตทะเบียนบ้านของเรา หรือเลือกตามเขตที่เราไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า คำตอบก็คือ ต้องเลือกตามเขตภูมิลำเนาที่เรามีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ การเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนวันและสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเท่านั้น ในนั้นนะคะ ในวันเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 การเลือกสสเขตต้องเลือกตามเขตภูมิลำเนาที่เรามีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือตามทะเบียนบ้านของใครของมันนะคะ ทั้งนี้ในกรณีที่ต้องการเลือกตั้งทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเดียวกัน ต้องระวังเรื่องเบอร์ให้ดีนะคะ เนื่องจากสสเขตจากพรรคเดียวกัน อาจได้หมายเลขคนละเบอร์กับสสแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าเบอร์พรรคนะคะ ดังนั้นก่อนเข้าคูหา เตรียมท่องเบอร์สสเขตบ้านเรา และเบอร์ของพรรคไว้ให้ขึ้นใจ เพื่อป้องกันความสับสน ทั้งนี้นะคะ บนบัตรก็จะมีเลขเปล่าๆ ไม่มีชื่อของสสกำกับไว้ด้วยนะคะ จำเลขไว้ให้ดีๆนะ ค่ะสำหรับคำถามที่คัดมาก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนท่านอื่นถ้ายังสงสัยเกี่ยวกับการเลือกตั้งในปี 2566 นี้ สามารถสอบถามได้ที่กกต.นะคะ เบอร์สายด่วน 1444 หรือติดตามสาระความรู้โดยตรงจากกกต.ได้ที่เพจสายด่วน 1444 รู้จริงเรื่องเลือกตั้ง หรือที่เพจของสำนักงานกกต.ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ชยาภาขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ Facebook YouTube ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีด้วยนะคะ และเรามีช่องทางใหม่แล้วนะ เป็น TikTok ฝากกด Follow กันด้วยนะคะสำหรับท่านที่มีข่าวประกาศต้องการให้เราลงให้นะคะ เรามีเว็บไซต์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีสำหรับแจ้งข่าวประกาศต่างๆ ให้ประชาชนได้ติดตามกันด้วย ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ